สวัสดีครับ เย็นนี้มาอัปเดตอากาศกันครับพี่น้องเพิ่มเติมอีกนิดนึงฮะจากเมื่อเช้าเหตุเพราะว่าจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำด้านขวาของประเทศไทยนะฮะบริเวณชายฝั่งเวียดนามตอนกลางนะขยับไหลเข้ามาทางซ้ายฮะมาปกคลุม ทางภาคอีสานของเรานะฮะเคลื่อนเข้ามาทางอีสานโดยฝนนั้นก็จะรินตกตั้งแต่หัวค่ำยันรุ่งสางเลยทีเดียวนะฮะสำหรับคืนนี้ ซึ่งพี่น้องต้องเฝ้าระวังฝนตกสะสมนะฮะเท่านั้นเองอาจจะมีน้ำป่าไหลหลากได้ในพื้นที่ราบเชิงเขา แล้วก็พื้นที่ที่อยู่ริมข้างลำธารคูคลองต่างๆก็อาจจะมีล้นตลิ่งนะเนื่องจากฝนสะสม เฝ้าระวังฝนฝนสะสมเท่านั้นนะครับอย่างอื่นก็คงไม่ไม่หนักหนาแล้วครับมาดูกันเลยครับภาพที่ทุกท่านเห็นเป็นพื้นลมเจ็ดร้อยเฮกโตปาสคาลนะมรสุมชั้นกลาง สามพันห้าร้อย เมตรหรือสามกิโลครึ่งนะจากพื้นดินขึ้นไป ซึ่งผมก็จะใช้ส่องลมนำพาฝนที่เป็นขอบหมุนทวนเข็มนาฬิกาหรือแนวไซโคนิกของหย่อม นั่นเองฮะพร้อมทั้งประกอบดูได้ทั้งทิศทางแนวลมมรสุมล่างเติมความชื้น ที่พัดเข้ามาในพื้นที่ด้วยนะฮะที่เหตุผลที่ใช้ลมทรงนี้ โดยทุกท่านจะเห็นว่าในช่วงเย็นค่ำวันนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็จะมีร่องเมฆหรือร่องมรสุมเชื่อมเข้าหาหย่อมความกดอากาศต่ำที่เริ่มขยับเข้ามาทางด้านขวามือเห็นไหมครับ โดยร่องนี้ก็พาดผ่านประเทศไทยในภาคเหนือ ภาคเหนือล่างนะขึ้นไปภาคกลางแล้วก็ภาคอีสานเป็นแนวยาวตามเส้นคู่นะฮะเส้นคู่สี ที่ผมทำไว้ฮะสีสีเหลืองฮะ เห็นไหมครับโดยหย่อมนั้นก็จะเข้ามากลืนไหลเคลื่อนไปตามร่องนะฮะ หย่อมมันก็ไม่ค่อยทรงเกลียวทรงกลมครับเพราะมันเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ ธรรมดาธรรมดาเนี่ยครับดังนั้นจึงทำให้พื้นที่แนวร่องมรสุมที่ปกติแล้วเนี่ยก็มีฝนอยู่แล้วนะครับก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นในระดับปานกลางขึ้นไปในค่ำคืนนี้ฮะ ไปได้อีกในแนวขอบไซโคนิกของหย่อมโลที่เคลื่อนเข้ามาเป็นวงกว้างนะฮะ ตามวงกลมนะฮะข้างในสีดำข้างนอกสีขาว เอ่อไอ้ตรงระหว่างสีดำกับสีขาวนะก็จะมีฝนเยอะเขาหน่อยนะมันก็ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาที่ผมทำไว้เห็นไหมครับผ่านตรงไหนก็สาดน้ำตรงนั้นแหละครับวนอยู่อย่างนั้นครับ ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้หกโมงเย็นวันนี้นะครับจนถึงหกโมงเช้าวันพรุ่งนี้ พื้นที่ของจังหวัดต่างๆในภาคเหนืออีสานกลางนะรวมถึงภาคใต้บนบางส่วนด้วยก็จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายโดยทั่วไปร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่นะ ก็มีฝนปานกลางขึ้นไปถึงหนักได้ก็บริเวณพื้นที่จังหวัดโดยเรามาดูโมเดลนี้ก็แล้วกันฮะโดยเราเริ่มที่ภาคใต้ก่อนฮะภาคใต้บนก็ช่วงเย็นเย็นหัวค่ำนะฮะบริเวณจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ฮะบ่ายเย็นค่ำที่ผ่านมาแล้วก็จนทั้งถึงค่ำนะฮะ จากนั้นในช่วงหัวค่ำจนถึงเที่ยงคืนนะฝนก็จะเริ่มตกในภาคตะวันออกอย่างพื้นที่ของจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะ ปราจีนบุรีและจังหวัดสระแก้วนะแล้วก็ไล่ตกไปที่ภาคกลางฮะโดยเริ่มจากด้านตะวันตกไปทางขวาบริเวณพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีสุพรรณบุรีนครสวรรค์อุทัยธานี ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีพระนครศรีอยุธยากรุงเทพมหานครและปริมณฑลฮะ แล้วก็ตกในช่วงเวลาเดียวกันก็ตกบริเวณพื้นที่ภาคเหนือด้วยก็คือได้แก่บริเวณจังหวัดกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกสุโขทัยอุตรดิตถ์ แพร่นะฮะลำพูนเชียงใหม่และแม่ฮ่องสอน ซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันเหมือนกันฮะช่วงเวลาเดียวกันนี้ฮะตั้งแต่เย็นค่ำไปจนถึงเที่ยงคืนเนี่ยฝนก็จะไล่ตกไปในพื้นที่อีสานพี่น้องดูด้านล่างก็ได้ฮะมันมีเวลาบอก ผมว่ามันก็คาดเคลื่อนได้นะฮะ แต่ก็คือมันก็ทรงนี้ด้วยฮะบริเวณพื้นที่อีสานก็บริเวณจังหวัดนครราชสีมาขอนแก่นอุบลราชธานีศรีสะเกษ สกลนครและอุดรธานีโดยที่ช่วงดึกหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปใน ฝนก็จะกระจายตกต่อเนื่องได้อีกนะฮะเพิ่มขึ้นในพื้นที่ภาคเหนืออย่างจังหวัดเชียงรายและน่านนะฮะฝนมันไล่ขึ้นไปนะแล้วก็ภาคอีสานในจังหวัดเลยบึงกาฬกาฬสินธุ์มุกดาหารและยโสธรนะ ก็นำเสนอมาเพื่อเป็นแนวทางรับมือฝนกันประมาณนี้สวัสดีครับ